อ่า อ่า ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Lemniscate ใช่ไหม อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตอ่ะ มันจะเป็นตัวที่มันคล้ายๆกับตัว rose curve เลยนะ เห็นไหมว่าฟอร์มอ่ะมันคล้ายๆกันเลย แต่ว่าถ้าเป็น rose curve มันจะเป็นอะไร มันจะเป็น a sin n theta ใช่ไหม แต่วันนี้มันโดน fix ตัว n ของเราถ้าเป็น lemniscate อาจจะโดน fix เป็นสอง ถ้าเราสังเกตอีกนิดนึงใช่ไหมไอตัว rose curve อ่ะมันจะมีทุกกลีบเลยยกเว้นสองกลีบถูกปะสองกลีบเนี่ยมันก็จะโดนแบ่งมาเป็นตัว lemniscate ตัวนี้ สิ่งที่แตกต่างกันอ่ะหลักๆเลยก็คือตัวนี้ เพราะว่าของ rose curve มันเป็นแค่ r เดียวใช่ไหมแต่ของ lemniscate มันจะเป็น r กำลังสองอันนี้คือตัวหลักๆเลยที่มันต่างกันของ rose curve กับ lemniscate ที่ถ้าเรามองจากตัวจากตัวสมการนะ อ่ะนอกนั้นก็เสร็จปุ๊บโดยรวมจริงๆแค่มันก็เหมือนมันก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือเราก็เริ่มจาก ใส่ค่าพอดค่าพอดค่าลงไปแล้วก็วาดกราฟเนาะไอ้เรื่องพวกนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยมีอะไร มันก็จะเป็นหลักๆ จริงๆบทเนี้ยหลักๆ คือเขาอยากให้เรารู้จักเรื่องของตัวกราฟใน polar ก่อน เพราะว่าจริงๆกราฟของไอตัว polar เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปใช้ในเขาจะไปใช้ช่วยในเรื่องของการ integrate ซึ่งเรายังไม่ได้เรียนเนาะเขาแค่มาให้เราทำความรู้จักก่อน เราก็ยังไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก ก็แค่รู้จักพยายามจะพยายามจำลักษณะของกราฟแต่ละอันกราฟวงกลมเป็นยังไง rose curve เป็นยังไง lemniscate เป็นยังไง trapezoid อะไรพวกนี้เป็นยังไงเนาะอ่ะพี่ไปตัวต่อไปเลยเนาะต่อไปก็จะเป็นตัวโค้งเกลียวหรือว่าเป็น spiral เนาะอันนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่มีค่า อันนี้มันจะไม่มีอะไรไม่มีพวกนี้เลย ไม่มีพวก sin cos เลย จะเป็นแค่ a คูณกับ theta เลย ซึ่งลักษณะมันก็จะมีอยู่สองแบบเนาะก็คือจะเป็น e ยกกำลัง a theta กับ a theta ตรงๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วสองแบบเนี้ยความต่างมันก็แค่ลักษณะของเกลียว เพราะว่าตัวของเนี้ยตัว e ยกกำลัง ตัวที่มันเป็น e ยกกำลัง a theta เนี่ยมันจะเป็นเกลียวที่ค่อนข้างจะ อันเนี้ยมันมันจะค่อนข้างจะแคบกว่าเนาะตัวเนี้ยเห็นป่าวว่ามันเกลียวเนี้ยมันจะกว้างกว่า แต่ตัวเนี้ยมันจะเกลียวจะโดนบีบให้ลงมาแคบลง อืม จริงๆลักษณะมันก็จะมีประมาณนี้ อ่า จริงๆพี่พูดพูดไปตอนนี้ว่ามันเอาไปใช้ในตัวของการ integrate พวกเราก็อาจจะอาจจะยังไม่รู้หรอก เดี๋ยวรอเข้าเรื่อง integrate อ่ะเราจะรู้ว่ามันเอาไปใช้ช่วยในเรื่องอะไรเนาะอ่ะต่อไปเรื่องของอะไรการหาจุดตัด หาจุดตัดเนี่ยมาปกติแล้วสมการ เรายังจำได้ไหมปกติถ้ามันเป็นสมการเส้นตรง เวลาเราอยากได้จุดตัดของสองอันนี้ พวกเราทำกันยังไง อยากได้จุดตัดของนี้ อันนี้พี่มี fx กับ gx ใช่ไหมถ้าเราอยากได้จุดตัดเนี้ยปกติเราทำยังไง ทำไงกันเอ่ย อ่า นี่เป็น y
ก็ fx เท่ากับ
อ่ะ
gx ป่ะครับ
อืม ใช่ อันนี้คือคือปกติแล้วจุดตัดเนี่ยสิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไร สิ่งที่มันเหมือนกันในจุดตัดจุดนี้ใช่ไหม ในจุดตัดจุดเนี้ยก็คือพิกัดของ x กับ y มันจะต้องเท่าจุดจุดที่มันซ้อนทับกันแปลว่าจุด x y ของเราอ่ะมันก็เป็นจุดเดียวกันถูกปะเพราะฉะนั้นวิธีหาที่ง่ายที่สุดก็คือเราจับเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเท่ากัน เราก็เลยให้ y สองตัวเนี้ยมันเท่ากันเลย พอเรา y ให้ y สองตัวเท่ากัน เราเลยมาเขียนสมการเป็น fx กับ gx เนี่ยมันเท่ากัน แล้วเราก็แก้หาค่า x ออกมาถูกไหมอ่ะในเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ในเรื่องนี้ก็จะเหมือนกัน พอเราอยากได้ว่า อันนี้พี่อยากได้สองสองกราฟเนี้ยให้มันอยากรู้จุดตัดของมันใช่ปะวิธีการหาหลักๆก็คือเหมือนเดิม เรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้พิกัดมันเปลี่ยนจาก x y เป็น r กับ theta ถูกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะเอากำหนดให้มันเท่ากันง่ายที่สุดคือตัวไหน r หรือ theta theta เนี่ยมันจะอยู่ในค่าของ sin cos ใช่ไหมอีกที เพราะฉะนั้นตัวที่มันให้มันเท่ากันง่ายก็คือตัว r ตัวนี้ อันนี้เราก็จะเริ่มจากการที่ให้ r เนี่ยมันเท่ากันปุ๊บ ก็จะกลายเป็นพี่ก็จะได้สมการใหม่มาเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้พวกเราตามพี่ทันไหม
ทันครับ
อ่าโอเค พอเราได้แบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราต้องการจะหาคืออะไร ก็คือเราตอนนี้เรากำหนดให้ r เท่ากันแต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่า r มันคือเท่าไหร่ อ่ะเสร็จปุ๊บเราเราก็เลยมาหาสิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือตัวเซตาจริงๆข้อนี้มันรู้อยู่แล้วเนาะว่า r เป็นสองอ่ะถ้าเป็นข้ออื่นเนี่ยมันจะไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องมาหาเซตาเหมือนเดิมก็เหมือนตอนที่เราให้ y เท่ากันแล้วก็มาหาค่า x แล้วเราค่อยเอา x ไปแทนใน y อันนี้ก็เหมือนกันหาค่าเซตาออกมาให้ได้แล้วค่อยไปหา r อีกทีหนึ่งอ่ะเราก็จะมาหาว่าเซตาเนี่ยมันคือเท่าไหร่เราก็อันนี้ก็คือจะเป็นการแก้สมการปกติเลยเนาะกลายเหลือเป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากับไซน์เท่าไหร่สามเซตาเพราะฉะนั้นไซน์สามเซตาเท่ากับ arc ไซน์หนึ่งส่วนสองมุมอะไรได้หนึ่งส่วนสองบ้าง
อ่าสามสิบครับ
ก็จะมีสามสิบองศาใช่ไหมเรามีมุมไหนอีกไหม
อ่าสามสิบ
อ่าตัวที่เท่ากันของไซน์ถ้า
ร้อยร้อยยี่สิบนะครับ
ไซน์เป็นค่าบวกก็จะเป็น quadrant ที่
เอ้ย
สองถูกไหม
ต้องเป็น สอง
อืม quadrant ที่สองก็จะเป็นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
quadrant ที่สองวิธีการหาคือเอาร้อยแปดสิบตั้งเราลบด้วยองศาตรงนี้
นะครับ
เพราะฉะนั้นมุมที่ได้เป็นร้อยห้าสิบถูกไหมเมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยอืมก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปจริงๆเราจะใช้เป็นองศานะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นตัวของพายใช่ไหมอ่ะพี่เปลี่ยนเป็นพายหน่อยแล้วกันสามสิบองศากลายเป็นพายส่วนหก ร้อยห้าสิบองศาเป็นเท่าไหร่ห้าพายส่วนหกโอเคไหม อ่ะเสร็จปุ๊บข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเขาต้องการจุดที่ตัดทั้งหมดหกจุด แต่ว่าตอนเนี้ยเรามีแค่สองจุดถูกปะแปลว่าจุดที่เหลือมันคืออะไรมันคือการที่เราทบไปอีกรอบหนึ่ง มันคือเซต้าที่ทบไปอีกรอบเพราะวิธีการหาง่ายที่สุดก็คือเราจับมันทบไปอีกรอบโดยที่อ่ะตอนนี้เราได้มาแล้วสองจุด ถ้าเราทบไปอีกรอบก็คือแปลว่าเราจะบวกด้วยสองพายส่วน บวกด้วยสองพายเข้าไปใช่ไหมที่สองจุดนี้ อ่ะอันนี้เราก็จะได้มาแล้วทั้งหมดสี่จุดซึ่งยังไม่พอใช่ไหมเราอยากได้อีกเราก็บวกเข้าไปอีกสองพายกลายเป็นบวกด้วยสี่พาย อ่ะตรงนี้ใครสงสัยมั่งทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ เข้าใจไหมเอ่ยว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ฮัลโหล
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อ่ะโอเค
เออสิ
อ่ะ เข้าใจใช่ไหม ถ้าเข้าใจอ่ะเราก็จะมาทำไงต่อแต่ว่าตอนนี้ค่าที่เราได้มันคือค่าอะไรมันใช่ค่าของเซตาไหมมันคือค่าของเซสามเซตาถูกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากได้อ่ะคือเซตา อ่ะเรามาทำให้มันง่ายกว่านี้ก่อนเนาะมาเปลี่ยนพวกนี้ให้มันกลายเป็น รูปของจำนวนค่าก่อนอย่าให้มันอยู่ในรูปของการบวกลบกัน อ่ะ กลายเป็นสิบสาม พายส่วนหก กับ สิบแปดพายใช่ไหมไม่ใช่สิสิบเจ็ด พายส่วนหกกับ ยี่สิบห้าพายส่วนหกแล้วก็ ยี่สิบเก้าพายส่วนหกอ่ะ อันนี้คือสามเซตาถูกไหมแต่สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยคือแค่เซตาเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสามไปหาร หารทุกตัวเลยก็จะกลายเป็น ส่วนด้วยสิบแปดเนาะ ก็ ยี่สิบห้าพายส่วนด้วยสิบแปด ยี่สิบเก้าพายส่วนสิบแปดอ่ะ เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็จะได้ทั้งหมดหกจุดมาแล้วซึ่งหกจุดเนี้ยจริงๆถ้าเราแทนค่าลงไปทั้งหมดอ่ะ อ่ะถ้าอย่างเป็นข้อนี้เราไม่ต้องทำอะไรกันเราไม่ต้องแทนก็ได้เนาะเพราะเขาบอกมาแล้วว่า r คือสอง เป็นตัวอื่นไม่ได้เนาะเพราะว่ากราฟนี้ไม่มี r ค่า r ค่าอื่นอันนี้เราก็จะได้เลยแต่ถ้าเป็นปกติเราต้องทำยังไงถ้าเป็นปกติถ้าเขาไม่ได้บอกมาแบบนี้เราก็จะต้องจับค่าเนี่ยเซตาที่เราได้แต่ละตัวเข้าไปแทนในสมการดูว่าตัวที่ได้ออกมาเนี่ยค่า r เราจะเป็นเท่าไหร่ แต่ข้อนี้ถ้าแทนไปมันก็ได้สองอยู่ดีเนาะ อ่ะ เราก็จะมาเขียนทั้งหมดอยู่ในรูปของ รูปของคู่อันดับเนาะก็จะออกมาเป็นทั้งหมดนี่ หกจุดนี้ โอเคไหมเอ่ยข้อนี้
ใจครับ
อ่าโอเค อ่าอย่างที่อาจารย์บอกเนาะถ้าเรื่องต่อไปมันจะเป็นเรื่องของ area in polar ละซึ่ง area in polar เนี่ยเราต้องเรียนเรื่อง integrate ก่อน อ่างั้นวันนี้ก็น่าจะเท่านี้มีใครมีสงมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย มีใครมีคำถามอะไรพี่ไหม
พี่ครับ
ครับผม
ของของไอ้ตัวไอ้ lemnis lemniscate อะพี่
อืม
เราจะใช้สมการก็ต่อเมื่ออะไรอะครับ
หมายถึงอะไรเอ่ย
ไอตัวไอตัว polar equation นะครับ มันเอาไว้ใช้ตอนไหนครับ
เป็น polar equation อ๋ออันเนี้ยเหรออันนี้คือเขาแค่บอกบอกเราเฉยๆว่าเนี่ยมันคือฟอร์มทั่วไปแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราเจอกราฟสมการฟอร์มนี้แปลว่ามันคือ
อ่าครับผม อ๋อก็คือเราดูได้เลยใช่ไหมครับ
polar เออเหมือนกับ
โอเคครับ
ตัวสมการพาราโบลาสมการไฮเปอร์โบลาที่เราเห็นรูปปุ๊บอ่ะฟอร์มนี้เรารู้เลยว่ามันคืออะไรอันเนี้ยที่พี่บอกไงว่าบทเนี้ยเขาต้องการให้เรารู้จักก่อนว่ากราฟแต่ละกราฟแต่ละลักษณะเนี่ยมันชื่อว่าอะไรบ้างเพราะว่าเราจะเอาไปใช้ในบทต่อไป
แต่ก็คือสมมติถ้าเกิดเวลาจะวาดภาพมันก็ต้องมีพล็อตจุดใช่ไหมครับปกติ
ใช่คือการวาดอย่างที่พี่เคยบอกไปรอบที่แล้วเนาะว่าถ้าเกิดเราจะพอตกราฟเนี่ยเราก็จะพอตได้สองแบบก็คือเราพอตในในทางที่มันเป็นตัว polar ไปเลยก็คือแทนค่า r แทนเซตาลงไปเอ้ยแทนเซตาลงไปใช่ไหมแล้วก็มาดูว่า r เป็นเท่าไหร่ แทนเซตาในครบรอบเนี่ยเราก็มาดูว่า r มันคือเท่าไหร่ หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนจากตัว polar เนี่ยให้กลายเป็น x y ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาพอตใน x y เสร็จปุ๊บเราก็วางกราฟทับลงไปเลยมันก็จะได้ค่าเหมือนกันแต่จริงๆพอถึงเราเปลี่ยนเป็น x y ปุ๊บเราก็ต้องมานั่งพอตจุดอยู่ดีถ้าเราไม่รู้ว่าสมการมันคืออะไรเนาะ
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
โอเคครับมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมเอ่ย
พี่ครับ
ครับผม
ขอขอตรงเซต้าใหม่ได้ไหมเซต้าที่หา R
ที่พี่พูดเมื่อกี้เหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ที่เขียนเยอะๆเมื่อกี้ขอขอใหม่อีกนิดนึง
อ๋อที่เขียนเยอะๆอ่าโอเคครับตรงไหนเอ่ย
ตรงเซต้าเรื่องอ๋อคือเอาไปหารไอ้นี่เอาสามไปหารอย่างเดียวเลย
ใช่เอาสามไปหารครับเพราะตอนนี้ที่สิ่งที่เราได้คือสามเซตาถูกไหมตอนนี้พี่แก้สมการมาแค่สามเซตาเสร็จปุ๊บพี่ได้ออกมาเท่านี้ถ้าพี่จับไปหารก่อนเลยเนี่ยพี่คิดว่าพี่คิดว่ามันอาจจะมันอาจจะยุ่งยากกว่า
ครับ
พี่ก็เลยเอาเนี้ยมาหาก่อนว่าหกจุดที่ควรจะเป็นอะไรบ้างในอันเนี้ยคือในหนึ่งวงกลมถูกปะ ในหนึ่งวงกลมพี่ได้ไปแล้วสองจุดแปลว่าถ้าเกิดพี่อยากได้เพิ่มอีกสิบจุดมันก็คือเราทบรอบวงกลมครบสองพายปุ๊บไปอีกสองพายไปอีกสองพายเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
กราฟใน polar มันลักษณะที่ไม่ว่ามันจะวนไปกี่รอบจุดมันก็ยังเป็นจุดเดิมถูกไหม ไม่ว่าองศามันจะหมุนไปเท่าไหร่เนี่ยจะหมุนไปกี่รอบจุดมันก็คือจุดเดิมถ้าเกิดว่ามันวนกลับมาที่ ตัวที่มันเป็นลูปของตัวมันเองเนาะ โอเคไหมเอ่ย
โอเคครับโอเคครับ
อ่าโอเคมีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับ อ่ะโอเค ถ้าไม่มีใครมีคำถามอะไร เดี๋ยวพี่ปล่อยเลยแล้วกัน
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่
ก็จะได้โอเคครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับผม